ผมโคมิยาวะ ตัวแทนบริษัท นิปปอน ออฟฟิศ ออโตเมชั่น ไทยแลนด์ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการกับเรามาตลอดทั้งปีครับ รวมถึงที่เข้ามารับชมช่อง YouTube นิปปอน ออฟฟิศ ออโตเมชั่น ไทยแลนด์ของเรา บริษัทของเราจะครบรอบ 10 ปีในปีหน้าแล้ว ผมหวังว่าการบริการของเราจะช่วยให้งานของท่านราบรื่นขึ้น ขอขอบพระคุณอีกครั้ง และขอการสนับสนุนจากทุกท่านในปีหน้าด้วยครับ ภาษาไทยของผมอาจจะยังไม่คล่อง แต่ถ้าท่านใดคิดว่าฟังแล้วเข้าใจง่าย ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ผมนากาโซเน่ บริษัท นิปปอน ออฟฟิศ ออโตเมชั่น ครับ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับการสนับสนุนมาตลอดครับ พวกเราคำนึงถึงการบริการที่ดีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย แต่ในช่วงสถานการณ์โควิด อาจจะมีบางกรณีที่เราไม่สามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างเต็มที่ เราจึงตั้งเป้าที่จะยกระดับการบริการให้ประทับใจยิ่งขึ้นไปครับ ขอให้ทุกท่านใช้บริการของเราต่อๆไปครับ
ขอบคุณครับ
はい、OK です。あとは僕の任せてください。
おいおいおい、言っちゃダメだよ、そんなこと。
สวัสดีครับ เรา นิปปอน ออฟฟิศ ออโตเมชั่น ประเทศไทยครับ ผมทศพล ผู้จัดการทั่วไปครับ
สวัสดีครับ ผมตะวัชระแย้มนิ่มครับ ผู้จัดการฝ่ายสวิตครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน หลิน ยุพารัตน์ ศรีสุข ผู้จัดการฝ่ายบัญชีค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมช่อง YouTube ของเราครับผม ก็เดินทางมาถึงเดือนสุดท้ายของปี 2565 ครับ พวกเราขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและใช้บริการกับเราตลอดปีที่ผ่านมา พวกเรายังคงยืนหยัดและยึดมั่นที่จะให้บริการอย่างเต็มที่เต็มความสามารถของทุกแผนกทุกฝ่าย ขอฝากลูกค้าทุกท่านให้การสนับสนุนเราต่อๆไปด้วยนะครับ และขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในปีต่อๆไปด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ
本年も大変お世話になり誠にありがとうございました。来年も変わらぬご愛顧を賜りますよう。
何卒よろしくお願い申し上げます。